สาเหตุหลักที่ทำให้มรณภาพก็นี่แหละ เบาหวานความดันไขมัน พระเนี่ย <laughs> อันนี้พูดในฐานะคนที่เคยเป็นพระเก่านะ จริง จริง แล้วเราก็เนี่ยแหละ เพราะว่าเป็นแบบนี้แหละ กินแบบ กินจุกกินจิกอันนี้เห็นอย่างเงี้ย ถือว่าเห็นว่าดิฉันแบบกินน้อยสุดนะตอนเป็นพระนี่ก็คือแบบอ่ะเดี๋ยวอันนู้นอันนี้ ไปเรื่อย แล้วคิดว่า เอ้ยพระต้องผอมสิ4 ถุงเรียบร้อยค่ะ พี่พัชรนันท์กราบขอบพระคุณมากนะคะ4 ถุงกราบขอบพระคุณมากนะคะ19 บ้านแล้ว ขอบพระคุณค่ะวันนี้ออเดอร์ขึ้นดีมากขอบพระคุณค่ะ แล้วคนจะชอบถามว่า พระอ่ะเขาฉันแค่มื้อสองมื้อเลยทำไมเขาอ้วน ทำไมพระถึงอ้วนพระฉันน้อยมื้อที่กินน่ะน้อยกว่าฆราวาสอีก จริงไม่ได้เกี่ยวกับมื้ออาหารนะคะเกี่ยวกับ โภชนาการ เกี่ยวกับสารอาหารที่คุณกินเข้าไป ต่อให้กินน้อยมื้อแต่ว่าถ้าแบบจำนวนแคลอรี่อ่ะ ที่กินเข้าไปมันเยอะ ก็มีค่าเท่ากัน กินข้าวสองมื้อจริงพระเนี่ยแต่มื้อ หลังเพลกินอะไรนม แล้วน้ำตาลฉ่ำเลยนมเปรี้ยวอ่ะตัวดีเลยอีนมเปรี้ยวเนี่ย อีนมเปรี้ยวเนี่ยตัวดีเลยคุณไปดูนะน้ำตาลมาเลยนะอีพวกนมเปรี้ยวเนี่ย พี่อั๋นขอบคุณค่ะพี่อั๋นขอบคุณค่ะ พี่อั๋นขอบคุณค่ะพี่พัชรนันท์ขอบคุณค่ะ หนูเลี้ยงลูกอยู่บ้านเหงาเหงาอย่ารีบนอนนะคะยังไม่นอนค่ะยังไม่นอนค่ะถ้ามีลูกค้ายังไม่นอนค่ะอุ้ยน้องน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวนี้แอบดูโปรไฟล์อยู่นะคะ น้องชื่ออะไรคะเนี่ยอยู่เทศให้ฟัง <laughs> น้องชื่ออะไรคะ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะคุณพี่ กดตะกร้าค่ะไป ทรีอ๋อน้องทรีน้องทรีใช่ไหมคะ น่ารักจังโตขึ้นหล่อแน่ๆหล่อแน่นอนเลย ดูทรงแล้วเพราะว่าแม่สวย แม่สวยลูกโตขึ้นก็ต้องหล่อ ไปทุกคนสวัสดี640ท่านนะคะคุยกันถามได้นะเดี๋ยวจะหาว่าขายของอย่างเดียวย้ำว่าสามารถคุยได้คุยไปอ๋อเป็นคนระยองแต่ว่าย้ายเข้าไปอยู่กรุงเทพแสดงว่าเราเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันเนี่ยเดี๋ยวมีงานบรรยายที่ระยองนะคะ วันที่ ต้องถามไอ้ต้าก่อนลืม10เท่าไหร่เดี๋ยว10 12 10 13หรือ จำไม่ได้เดี๋ยวค่อยดูก่อนเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง แต่รู้ว่ามีงานบรรยาย ที่ระยองนะคะไม่รู้เขาเลื่อนไปหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน มีบ้านอยู่จันทร์ค่ะแถวหนองแหวนเลิศ บ้านเยอะแสดงว่าเป็นเศรษฐีนะเนี่ยเป็นเศรษฐีนีใช่ไหมคะ เป็นเศรษฐีนีเหรอคะทำธุรกิจอะไรคะ พี่พัชรนันท์ทำธุรกิจอะไร เป็นคนรวยนะเนี่ยมีบ้านเยอะนะเนี่ยบ้านระยองก็มีบ้านจันทร์ก็มี มีบ้านอยู่หลายที่นะเราเนี่ย <laughs> สวัสดี628ท่านค่ะ คนซึมเศร้าอย่าไปว่าเขานะแพรรี่ใครว่าคะ ดิฉันไม่ได้ว่าค่ะ คุณทักผิดคนหรือเปล่า คนที่เป็นประเด็นไม่ใช่ดิฉันนะคะคุณมั่วหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวโดนเอาลงหลุม เดี๋ยวโดนเอาลงไปลงหลุมคุณตามข่าวแล้วโอ้ทำสวนทุเรียน อ๋อเป็นกงสี อุ้ยเหมือนพี่บีเลยอะมีระบบกงสีด้วย เหมือนพี่บีเลยอะมีระบบกงสีด้วยพี่บีเขาก็มีระบบกงสีนะคะ พี่หมอบีอะสวัสดีค่ะเขาก็มีระบบกงสีเหมือนกันนะ <laughs> สวัสดีค่ะ พูดเล่นนะคะพูดเล่นต่างกันแค่ขนาดชิ้นค่ะชิ้นเล็กกับชิ้นใหญ่ บีไหนอะบีไหนละบีที่ไปอยู่ข้างในแล้วบีที่ไปอยู่ข้างในละ บีที่ยังไม่ได้ออกมาค่ะ บอดี้การ์ดของทิศอลงกต สวัสดีทุกขอหนึ่งออเดอร์นะคะใครใจดีแม่มาเร็ว ขอหนึ่งออเดอร์ บีอุ้ยไม่ได้พูดอันนั้นไม่พูดไม่ได้ค่ะเดี๋ยวช่องบิน พูดไม่ได้ค่ะพูดไม่ได้ เราอยู่แข่งแก่งหางแมวทุกคนคะหนึ่งออเดอร์มาเร็ว ตะกร้า2กับตะกร้า3ต่างกันแค่ขนาดชิ้นนะคะชิ้นเล็กกับชิ้นใหญ่ที่ดิฉันถืออยู่เป็นเกรด B นะคะชิ้นจะเล็กลงหน่อยแต่ถ้าเป็นแบบพรีเมียมจะชิ้นใหญ่ แผ่นสวยแต่รสชาติเหมือนกันทุกอย่างต่างกันแค่ขนาดชิ้นสั่งไปลองทานได้เลย ทุเรียนไม่ต้องห่วงเลยคือ ทำวันนี้สมมติทำวันนี้ ทอดเย็นนี้อบคืนนี้พรุ่งนี้เช้าส่งมาหาดิฉันบ่ายเด็กแพ็คส่งให้ลูกค้าและ TikTok ส่งของไวมาก TikTok ส่งของไวมากดิฉันสั่งของไม่เคยรอเกิน2วัน3วันนะ ส่งของไว เพื่อสุขภาพ เพื่อสุขภาพนะเป็นผู้หญิงต้องเริ่มต้นที่การรักตัวเอง เราต้องรักตัวเองค่ะ เลือกกินสิ่งที่มีประโยชน์เพื่อตัวเองทำงานหนักแล้วต้องดูแลตัวเอง ให้ดี นะอย่าไป ทำงานเพื่อคนอื่น หาเงินเพื่อคนอื่นไม่ได้ค่ะ support ตัวเองให้ดีก่อนถึงคิดเรื่องการ support คนอื่น อันนี้เป็นพื้นฐาน เรา support ตัวเองเต็มที่แล้ว เราค่อยเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่น แต่บางคนนะโอ้โห ตัวเองเนี่ยคือแบบเหนื่อยนะ แต่ว่าไม่ตอบแทนตัวเองเลย ไม่เหนื่อยเพื่อตัวเอง หาเงินมาตัวเองก็ไม่ค่อยได้ใช้ เอาไปให้คนอื่นใช้หมด ไม่ได้นะคะ ผิด concept ผิดหลักการ เป็นผู้หญิงต้องดูแลตัวเอง ต้อง support ตัวเองนะคะ รายการผู้หญิงถึงผู้หญิงมาค่ะ ผู้หญิงถึงผู้หญิง ขึ้นฮอต47แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ 22 บ้านแล้ว ขออีก 8 บ้านนะคะ ขออีก 8 บ้านค่ะสำหรับคนนอนดึก มาจอยๆกันนะคะเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนพี่พัชรนันท์ก่อน ถ้ามีคนกดออเดอร์นะคะ ถ้าไม่มีจะหนีลงไลฟ์ละ <laughs> แต่ถ้ายังมีออเดอร์จะอยู่ เพราะว่าเมื่อกี้พี่พัชรนันท์อุดหนุนไป4ถุง4ถุงใหญ่นะทุกคน4ถุงใหญ่นะ4ถุงใหญ่ ได้ส่วนลด200ไม่พอได้ส่วนลดในไลฟ์นี้อีก 12% แทบจะส่งฟรีเลยนั่นน่ะแทบจะส่งฟรีเลยนะ บอกเลย กดเถอะค่ะ กดเถอะค่ะ ถือว่าติ๋มขอ แฟนบอกช่วยอุดหนุนคุณแพรรี่หน่อยนี่ แฟนพี่ออยดีมาก น่ารักมาก เป็นผู้ชายที่ดีมาก จิตใจดีค่ะ พี่ได้สามีที่ดีแล้วค่ะ พี่ออย <laughs> พี่ได้สามีที่ดีแล้วค่ะ พี่ได้สามีที่น่ารักมาก เป็นผู้ชายที่ประเสริฐนะคะ นะคะอ่ะใครอุดหนุนสินค้าเราเราจะอวยฉ่ำเราจะอวยค่ะ เราจะอวยเฉพาะคนที่กดตะกร้า พวกที่ไม่กดตะกร้าเราจะไม่คุยด้วยนะคะ ใครที่ไม่กดตะกร้าเราจะไม่คุยด้วย เราจะไม่อวยค่ะ เราจะมองเป็นอากาศธาตุนะคะ เราจะผ่าน เราจะไม่อ่านคอมเมนต์ <laughs> เราจะอ่านคอมเมนต์ของคนที่กดตะกร้าเท่านั้น และคนที่อุดหนุนทุเรียนเรา2ถุงมีส่วนลด200นะคะ กดตะกร้าได้เลย ไม่เคยขายปลาสลิดเลยค่ะพี่ ขายแต่ปลาอินทรีแดดเดียว ซึ่งยังไม่ถึงหน้ามัน ยังไม่ถึงหน้ามันมีแต่คนถาม อยากขายอยู่ ปลาอินทรีก็ทำเงินให้ดิฉันเยอะนะ ดิฉันขายแต่ละปีเนี่ยทำเงินเยอะเพราะคนซื้อฉ่ำเลยเหมือนกัน มันดูน่ากินด้วยแหละ แผ่นมันชิ้นมันใหญ่ ชิ้นใหญ่ ดูน่าทานดู